ครับวันนี้จะมาแนะนำ ตัววัดอุณหภูมินะครับหรือว่า Infrared Thermometer นะครับที่ เรานิยมใช้กันในการตรวจวัด อุณหภูมิของร่างกายหรือวัดไข้นั่นเองนะครับที่เกิด ในช่วงโควิดนะครับแล้วก็พวกเราหาซื้อกันแล้วสินค้าตัวนี้ก็ขาดตลาดนะครับวันนี้เรามีตัวที่นำมาแนะนำนะครับเป็นแบบกระทัดรัดนะครับมีปุ่มกดนะครับ ไม่ต้องตั้งค่ายุ่งยากนะครับแล้วก็ จะทำงานโดยจะปิดเครื่องแบบอัตโนมัตินะครับเมื่อเราต้องการเปิดเครื่องก็เพียงแต่กดปุ่มสีฟ้าตัวนี้ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับหน้าจอก็จะแสดง ความพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองว่าตัววัดอุณหภูมิเนี้ยทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็น น้ำเย็นนะครับด้านขวามือก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับเมื่อเราเอาตัววัดอุณหภูมิตัวนี้เนี่ยนะครับไปตรวจจับที่น้ำเย็นนะครับ อุณหภูมิก็จะต่ำ หน้าจอก็แสดงค่าเป็น LO หรือว่าค่า low นะครับหรือว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำกว่าปกตินะครับส่วนเมื่อเราไปที่น้ำอุ่นนะครับ หน้าจอก็จะแดงขึ้นสีแดงนะครับก็คือหรือขึ้นคำว่า high ก็แสดงว่าอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติหรือเกิน กว่าค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้เรามาดูมั่งว่าถ้าเรามาวัดอุณหภูมิร่างกายของเราเองนะครับที่เรามาวัดที่หน้าผากนะครับโดยใช้เครื่องมือวัดอันนี้มาวัดนะครับ แล้วยิงไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า นะครับตอนนี้ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 36.3 องศาเซลเซียสก็ถือว่าเป็น อุณหภูมิปกติไม่มีไข้นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งนะครับลองวัดที่ น้ำเย็นนะครับ เหมือนเดิมครับอุณหภูมิต่ำกว่าปกตินะครับ น้ำร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงกว่าปกติตอนนี้อ่านได้40องศาเซลเซียสนะครับ แล้วเรามาวัด ที่ร่างกาย ปกติครั้งหนึ่งครับ อุณหภูมิอ่านได้ 36.3 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติไม่เป็นไข้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับนะครับ